สวัสดีค่ะ มาตามกันต่อจากคลิปที่แล้วค่ะ ตอนนี้ขบวนสายบุญเริ่มออกเดินแล้วนะคะ เดินสายไปที่วัดแล้วนะคะ ตอนนี้ระยะทางจากจุดรวมพลก็ประมาณ 12 กิโลนะคะ ถึงวัด วุ้นก็อยู่ในรถนะคะ ส่วนรายละเอียดชัดเจนก็ต้องช่องตีเล็กสายมันนะคะ ครบทุกกระบวนการทุกฉากทุกตอนที่ช่องตีเล็กสายมันเลย ช่องวุ้นเส้นก็จะเป็นแบบรวมๆเอาเนาะคร่าวๆนะคะ ให้ดูบรรยากาศ นี่ค่ะ นึกว่าจะไปดำนาค่ะ <laughs> เอาใจเย็นใจเย็น ข่อยว่าเด้อผัวข่อยจะไปดำนาพี่น้อง รถประมาณกี่คันตี
ก็เกือบ50ได้
เฉพาะรถ6ล้อเนี่ยก็ประมาณ50นะคะ เกือบ50นะคะ แต่ว่าบ่รู้30พี่น้อง ตีเล็กพาจวดมากตอนนี้ สวิตช์สแวบสแวบ วุ้นนี่เสียวเลยค่ะ เอาระโบกเห็นอย่างระโบกยองจอดดิ ส่วนเจ้าหมาน้อยตัวนี้ไม่ตื่นเลยค่ะ จะขับซิ่งขนาดไหนก็หลับปุ้ย เดี๋ยวเราจะไปดักรอข้างหน้ากันค่ะ คุณต้องถ่ายผ่านกระจกนะคะ ถ้าถ่ายข้างนอกหมุนกระจกลงยังไงก็ไม่ได้ยินเสียงแน่ๆ มันต้องเสียงลม ลมแรงนะคะ ก็ยังไงก็ขออภัยในความไม่สะดวกด้วยนะคะทุกคน แกก็อยู่กับนุ่นนั่นแหละวุ้นคิดว่า เพราะว่าแต่ว่านุ่นก็รู้ทางอยู่นะ โอ้ใจเย็นลูกพี่ใจเย็น จวดจัดฟาดบือมิลีพี่น้องผัวข่อย นี่ใครจำได้บ้าง เสียอะไรนะ พี่อะไรนะ
พี่อ้ำ
พี่อ้ำนะคะ เคยไปวิ่งกับทีมงานทัวร์ <laughs> โอ้ยตีเอ้ย เห็นยังกะระวังเนี่ยอย่าสะจวดหลาย อ๋อนี่ไงเสียหนึ่งเสียหนึ่งขี่มอเตอร์ไซค์อ๋อขี่มอเตอร์ไซค์กับสายล่อง ก็กับสยกล้องสลิส่วนสาวนุ่นสองสาวนุ่นนะคะ ขับรถ เดี๋ยวเราจะไปดูขับรถของ โอ้อย่างซิ่งเลย สาวนุ่นเป็นคนขับนะคะ รถเสียหนึ่ง ตอนนี้ตีเล็กพาจวดมาก ระวุ้นระเวียเลยตอนนี้ เอาจอดร้านค้าเขาบ่ซื้อของ เดี๋ยววุ้นจะพาลงไปดูบรรยากาศนะคะ เรามาดักรอข้างหน้าเนาะ มาแล้วค่ะ เนี่ยทางเข้าวัดจะอยู่ทางนี้นะคะ เดี๋ยววุ้นจะพานับนะคะ นี่คันที่สองนะคะ คันนี้ไม่ใช่ คันนี้เป็นคันที่สาม <laughs> สาวนุ่น สาวนุ่นเป็นคนขับ เอา โอ้ย <laughs> เฮ็ดบาป เฮ็ดบาป <laughs> สาวนุ่นเป็นคนขับ รถก็จะติดขัดนิดนึงนะคะ โอ้ มุมสวยมากเลย โอ้ เห็นไหม มัวแต่ถ่ายรูปลืมนับรถเลย เอา โอเค วุ้นจะไม่นับเนาะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในคลิปแล้วก็นับเอาเองเนาะทุกคน โอ๊ย ตกใจ โอ้ ลั่นเลยค่ะ ขบวนยาวอลังการมาก ขบวนยาวมากเลยค่ะทุกคน วุ้นก็จะให้ดูจนขบวนสุดท้ายนะคะ จนคันสุดท้ายเนาะ ช่วงนี้ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ ให้ดูบรรยากาศทีมงานสายบุญนะคะ ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ นำทีมโดยเสี่ยหนึ่งสายล่องนะคะ โอ้ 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 คิตตี้ คิตตี้ คันสุดท้าย ปิดท้ายด้วยคิตตี้นะคะ เราจะไปกันต่อค่ะ นี่ค่ะ คนขับรถส่วนตัวของวุ้นเองนะคะ ต่อไปเราก็จะไม่มีโอกาสได้แซงแล้วใช่ไหม
อืม
คือทาง
เพราะว่า
มันแคบมาก
ทางมันเล็กแล้ว เราก็จะตามขบวน
ตามขบวนไปจนถึงในวัดนะคะ แต่ได้ข่าวว่าในวัดพื้นที่มันแคบนะตี
บอก
ใช่ เห็นสยบอกว่ารถจอดไม่หมดหรอก ต้องเทแล้วเอาออกมาจอดเลย คือไปถึงเทแล้วออกมา ไปถึงเทแล้วออกมา สยตกรถ
ขึ้นข้างหน้ามา
เอ้า
ไม่มานั่งหน้า
อ๋อ เขาจะได้ถ่ายรูปมั้ง สยตกรถพี่น้อง
โชคดี
สยตกรถ สยนี่ย่อมาจากอะไรไม่รู้นะ เขาบอกว่าสยกล้องซิ่งกว่าสั้น
โดมเครื่องดื่มก่อน โดมเครื่องดื่มก่อน โดมเครื่องดื่มก่อนในถังอ่ะ
ต่อไปเราก็จะได้ตามตูดนะคะ เราก็จะไปเจอกันอีกรอบหนึ่งก็ อยู่ในวัด ไม่รู้ว่าเราจะมีโอกาสแซงได้หรือเปล่า แต่คิดว่าไม่นะคะ เพราะว่าทางมันแคบ แล้วก็โค้งบ่อยด้วย เราน่าจะหมดโอกาสแล้วแหละ แต่ก็ได้เห็นบรรยากาศแล้วเนาะ อิ่มบุญแล้วค่ะ ตอนนี้อิ่มบุญอิ่มหมดทุกอย่างแล้ว เพราะว่านานซะเหลือเกินที่เราไม่มีบรรยากาศแบบนี้เนาะ ตั้งแต่โควิด รอบที่4ใช่ไหมตี
แม่นแล้ว
ตั้งแต่โควิดรอบที่4นี่คือน่าจะเป็นสายบุญครั้งแรกที่เราได้จัดได้มานะคะ อาจจะจัดหลายที่แต่เราไม่ได้ไป เพราะว่า ดูอยากมีโดรนเนาะ ถ่ายมุมสูงเนาะ
อืม
คือสีงามอ่ะ รถมันหลายอ่ะ เนี่ยเห็นไหมคะ เริ่มจะ จราจรขัดติด โอ้ไม่ใช่ติดขัด โอ้ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูบรรยากาศตรง สถานที่เลยเนาะ ที่วัดเลย โอเคค่ะ ไว้มาต่อคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ ยังไงก็อย่าลืมนะคะ รายละเอียดที่ชัดเจนที่สุดก็คือช่องตีเล็กสายมันนะคะ